ท่ามกลางความเข้มข้นของศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 หนึ่งในประเด็นที่สร้างความประหลาดใจแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนลูกยางทั่วโลก คงหนีไม่พ้นฟอร์มการเล่นของทีมชาติเซอร์เบีย เจ้าของบัลลังก์แชมป์โลกและระดับท็อปของโลก ด้วยสถิติแพ้ 12 แมตช์ติดต่อกันนับตั้งแต่ปลาย VNL 2024 ลากยาวมาจนถึง VNL 2025 ที่ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียว ทุกคนรู้ดีว่าเซอร์เบียไม่ใช่ทีมที่จะแพ้ใครได้ง่ายๆ พวกเขามีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมมากมาย โดยเฉพาะบอส ทิยาน่า บอสโควิช ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก แต่การที่ผลการแข่งขันออกมาในลักษณะนี้ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมแชมป์โลก แน่นอนว่าหลายคนอาจเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าภายในทีมเซอร์เบียกำลังจะเผชิญกับปัญหาบางอย่างอยู่หรือไม่ อาจเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของนักกีฬาแกนหลักที่ต้องกรำศึกมาอย่างหนัก การขาดเคมีในทีมชุดปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งความกดดันมหาศาลจากการเป็นทีมระดับโลกที่ถูกคาดหวังสูง การขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างบอสโควิชและออกเยโนวิชใน VNL ยิ่งทำให้สถานการณ์ยากลำบากขึ้นมาอีก แม้จะมีดาวรุ่งและผู้เล่นสำรองที่มากฝีมือ แต่การจะรักษาระดับมาตรฐานของทีมแชมป์โลกไว้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรามาดูกันว่า 12 แมตช์ล่าสุดที่เซอร์เบียแพ้มีชาติใดบ้างนะครับ เริ่มจาก 4 แมตช์สุดท้ายของ VNL 2024 แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ 3-1 แพ้ให้กับฝรั่งเศส 3-1 แพ้ให้กับญี่ปุ่น 3-0 แพ้ให้กับอิตาลี 3-1 จนมาถึงการแข่งขันของ VNL 2025 ครับ เซอร์เบียก็แพ้ให้กับโดมินิกัน 3-2 แพ้ให้กับญี่ปุ่น 3-0 แพ้ให้กับบัลแกเรีย 3-2 แพ้ให้กับแคนาดา 3-2 แพ้ให้กับอเมริกา 3-2 แพ้ให้กับเยอรมนี 3-1 แพ้ให้กับฝรั่งเศส 3-2 และสุดท้ายก็คือแพ้ให้กับโปแลนด์ 3-1 แต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นไปได้หรือไม่ว่า นี่คือการวางแผนระยะยาวที่แยบยลของเซอร์เบีย การตัดสินใจพักผู้เล่นตัวหลักเกือบทั้งทีมใน VNL ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทีมใหญ่ๆ ที่มักใช้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นสนามทดลองผู้เล่นใหม่ๆ และปรับจูนแท็กติกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าอย่างการแข่งขันโอลิมปิกหรือชิงแชมป์โลก การยอมแพ้ในวันนี้อาจเป็นการแลกมาด้วยประสบการณ์อันล้ำค่าของนักกีฬารุ่นใหม่ การสร้างความเข้าใจในระบบทีมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และการรักษาความสดของตัวหลักไว้รอวันระเบิดฟอร์มในเวทีที่สำคัญที่สุด